เพื่อนๆกำลังสงสัยอยู่ไหมครับว่าถ้าเราเล่นคาร์ดิโอนานกว่าครั้งละ สามสิบ นาที หรือเล่นคาร์ดิโอทันทีหลังจากการเล่นเวทเทรนนิ่งมันจะทำให้กล้ามเนื้อหายไปหรือเปล่า และเราจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้แค่วันที่เราเล่นเวทเทรนนิ่งเท่านั้น และในวันที่เราเล่นคาร์ดิโอกล้ามเนื้อก็จะหายไปเหมือนเดิมจริงไหม เพราะแน่นอนครับว่าระหว่างที่เราเล่นคาร์ดิโอเยอะๆ ร่างกายเรานะครับจะใช้คาร์โบไฮเดรตและไขมันมากขึ้น ซึ่งพอเป็นแบบนี้ถ้าเรากินไขมันและคาร์โบไฮเดรตไม่เพียงพอ ร่างกายก็จะดึงกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้น และถ้าเป็นแบบนี้มันหมายความว่าเราออกกำลังกายผิดวิธีจริงไหม และเราจะต้องแก้ไขยังไงบ้าง สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal ดอท คอม และวันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่าถ้าเราเล่นคาร์ดิโอหนักๆและบ่อยๆ มันจะทำให้กล้ามเนื้อหายไปจริงหรือเปล่า และจะมีทิปดีๆ มาแนะนำด้วยเช่นเคย จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับก่อนอื่นการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งหรือว่า strength training และการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอที่จะช่วยเพิ่มความทนทานหรือว่า endurance training ถึงแม้ว่าเราจะทำทั้งสองอย่างไปพร้อมกัน แล้วช่วยเราลดน้ำหนักลดไขมัน และช่วยเราดูตัวเล็กลงได้จริง แต่ร่างกายเรานะครับก็อาจจะมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ สร้างกล้ามเนื้อได้ยากขึ้น และความแข็งแรงลดลงได้ ซึ่งการที่เราเล่นคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งไปพร้อมกัน แล้วมีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อนี้จะเรียกว่า interference effect ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันครับว่าการเล่นคาร์ดิโอมีส่วนทำให้กล้ามเนื้อหาย จนเราดูโทรมผมร่วง กล้ามเนื้อย้วย และสร้างกล้ามเนื้อได้ยากขึ้นจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับมีการรวบรวมบทสรุปจากงานวิจัย ยี่สิบเอ็ด ชิ้นในปี สองพันสิบสอง แล้วพบว่า หนึ่ง การเล่นคาร์ดิโอมีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อจริง สอง การเล่นเวทเทรนนิ่งจะช่วยลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้บ้าง และ สาม การเล่นแค่เวทเทรนนิ่งอย่างเดียว โดยไม่เล่นคาร์ดิโออาจจะดีที่สุดสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักวิจัยยังได้สรุปมาอีกว่า interference effect อาจจะมีผลกับกล้ามเนื้อและความแข็งแรงในส่วนล่างของร่างกายในคนที่มีความฟิตหรือออกกำลังกายเป็นประจำมากกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายอีกด้วย ดังนั้นคำถามก็คือ ถ้าเราอยากจะสร้างกล้ามเนื้อให้หุ่นเฟิร์มกระชับสมส่วน โดยไม่สนเรื่องน้ำหนัก เราควรตัดคาร์ดิโอออกไป และเล่นแค่เวทเทรนนิ่งอย่างเดียวดีกว่าไหม ซึ่งในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ผู้เชี่ยวชาญได้ดูบทสรุปจากงานวิจัย สี่สิบสาม ชิ้น ที่มีผู้เข้าร่วมทดลองรวมกัน หนึ่งพันเก้าสิบ คน เพื่อดูว่าการเล่นคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งไปพร้อมกัน มีผลยังไงบ้างกับความแข็งแรง พละกำลัง และการสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งความน่าเชื่อถือของการทดลองจะอยู่ตรงที่ หนึ่ง ผู้เข้าทดลองมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปี และมากกว่า สี่สิบ ปี สอง การทดลองมีระยะเวลาอย่างน้อย หนึ่ง เดือน สาม มีการดูการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งแยกกันกับคาร์ดิโอและมีแบบผสมกันด้วย สี่ การเล่นคาร์ดิโอจะมีทั้งการวิ่งและการปั่นจักรยาน และ ห้า จะมีการดูการตอบสนองของร่างกาย ในวันที่เล่นคาร์ดิโออย่างเดียว รวมไปถึงการเล่นคาร์ดิโอในวันเดียวกันกับเวทเทรนนิ่งหรือก่อนและหลังการเล่นเวทเทรนนิ่งด้วย ทีนี้สิ่งแรกที่เราจะมาดูก็คือความแข็งแรงสูงสุดหรือว่า maximal strength criteria หรือว่างานวิจัยที่ดูความแข็งแรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชิ้น ซึ่ง หนึ่ง ผู้เข้าทดลอง ห้าร้อยยี่สิบห้า คน จะเล่นคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งไปพร้อมกัน และ สอง อีก สี่ร้อยสี่สิบสอง คนจะเล่นแค่เวทเทรนนิ่งเท่านั้น และนักวิจัยไม่พบว่าการเล่นคาร์ดิโอไปพร้อมกันกับเวทเทรนนิ่งมีผลทำให้กล้ามเนื้อหาย หรือสร้างกล้ามเนื้อได้ยากขึ้น สอง ก็คือเขาจะดูที่ explosive strength หรือความสามารถในการระเบิดแรงให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลาที่สั้นที่สุด ซึ่งงานวิจัยที่ดู explosive strength นี้จะมีทั้งหมด สิบแปด ชิ้น ซึ่งมีผู้เข้าทดลอง สองร้อยเจ็ดสิบ คนที่เล่นเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอไปพร้อมกัน และอีก สองร้อยแปด คนจะเล่นแค่เวทเทรนนิ่ง และอย่างที่คาดการเลยครับก็คือพลังหรือว่า power หรือการระเบิดพลัง ไม่มีผลกระทบจากการเล่นคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือการเล่นคาร์ดิโอก่อนหรือหลังเวทเทรนนิ่งทันที หรือมีเวลาพักระหว่างการออกกำลังกายทั้งสองแบบน้อยกว่า ยี่สิบ นาที อาจจะมีผลต่อสมรรถนะในการออกกำลังกายของเราได้ ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องเผื่อเวลาพักให้ดี ระหว่างการเล่นเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอ และถ้าเรารู้สึกเหนื่อยเกินไป หรือไม่มีเวลาพักนานพอ เราอาจจะสลับวันเล่นเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอดีกว่าครับ ส่วนที่ สาม ที่ดูก็คือการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่า muscle hypertrophy สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ จะมีงานวิจัยที่เข้าข่าย สิบห้า ชิ้น และเหมือนเดิมก็คือผู้เข้าทดลอง สองร้อยหนึ่ง คนจะเล่นเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอ และอีก หนึ่งร้อยสิบแปด คนจะเล่นเวทเทรนนิ่งเพียงอย่างเดียว สิ่งที่พบก็คือการออกกำลังกายทั้งสองแบบไปพร้อมกัน จะไม่มีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อหรือทำให้กล้ามเนื้อเราหาย นั่นคือการวิ่งหรือการปั่นจักรยาน ในวันเดียวกันกับเวทเทรนนิ่งหรือคนละวันก็ตามนะครับ จะไม่ส่งผลเสียต่อการสร้างกล้ามเนื้อเลยนั่นเอง คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรเล่นเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอไปพร้อมกันเลยไหม เพื่อนๆจะเห็นว่าการเล่นคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งไปพร้อมกัน จะไม่ได้มีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อและสมรรถนะในการออกกำลังกายของเราเลย ทีนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าพอเล่นคาร์ดิโอโยคะหรือว่าพิลาทิสก่อนหรือว่าหลังเวทเทรนนิ่งแล้วแรงตกและเล่นเวทเทรนนิ่งได้ไม่เต็มที่ เราอาจจะต้องพักระหว่างการออกกำลังกายไม่น้อยกว่า ยี่สิบ นาที หรือถ้าจะให้ดีนะครับ ควรเผื่อเวลาพักให้ได้อย่างน้อย สาม ชั่วโมงดีกว่า เช่น แทนที่เราจะเล่นเวทเทรนนิ่งแล้วต่อด้วยคาร์ดิโอเลย เราอาจจะเล่นเวทเทรนนิ่งในตอนเช้า แล้วค่อยมาต่อด้วยคาร์ดิโอในตอนเย็นดีกว่าครับ คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเราควรเล่นคาร์ดิโอยังไงไม่ให้กล้ามเนื้อหายและลดไขมันได้ดี ถ้าเพื่อนๆเป็นคนชอบเล่นคาร์ดิโอโยคะเต้นหรือว่าพิลาทิสมากกว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับ นี่คือ หก คำแนะนำจากผมครับหนึ่งก็คือการเล่นคาร์ดิโอมากกว่าเวทเทรนนิ่งจะมีผลต่อความแข็งแรงและมวลกล้ามเนื้อได้อยู่ หรือเราจะได้ความทนทานมากกว่ามวลกล้ามเนื้อ สอง พลังงานแคลอรี่และสารอาหารจะมีผลต่อความแข็งแรงการสร้างกล้ามเนื้อและพละกำลังโดยรวม เช่นถ้าเราวิ่งไกลขึ้นแต่กินคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเท่าเดิม ร่างกายเราอาจจะดูโทรมและกล้ามเนื้อหายได้ สาม ถ้าเรากินน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญหรือมีแคลอรี่ deficit การฟื้นตัวของร่างกายหรือว่า recovery จะช้าลงได้เป็นเรื่องปกติ ซึ่งนี่จะมีผลโดยตรงต่อความแข็งแรงและมวลกล้ามเนื้อของเราด้วย สี่ คนที่มีความฟิตอยู่แล้ว หรือออกกำลังกายเป็นประจำ จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้น้อยที่สุด และถ้าเล่นคาร์ดิโอหนักๆ บ่อยๆ นานๆ อาจจะทำให้ความแข็งแรงและกล้ามเนื้อหายไปเร็วกว่าปกติได้ห้า ก็คือเราควรปรับการเล่นคาร์ดิโอให้เข้ากับเป้าหมาย เช่น ถ้าเราอยากจะวิ่งมาราธอน เราอาจจะต้องมาโฟกัสที่การซ้อมวิ่งมากกว่าการเล่นเวทเทรนนิ่ง และ หก ถ้าเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มการเผาผลาญและลดไขมันในร่างกายให้หุ่นลีนสมส่วน เราอาจจะโฟกัสไปที่การเล่นเวทเทรนนิ่งเป็นหลัก และเสริมด้วยคาร์ดิโอนั่นเองครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าในการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรงและลดไขมันในร่างกาย เราจะสามารถเล่นคาร์ดิโอไปพร้อมกับการเล่นเวทเทรนนิ่งได้ โดยไม่ต้องกลัวว่ากล้ามเนื้อจะหายหรือว่าแรงตกระหว่างการออกกำลังกาย ทีนี้นะครับถ้าเราเล่นคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งในวันเดียวกัน เราก็ควรจะเว้นระยะห่างให้ได้ประมาณ สาม ชั่วโมงดีกว่า เพื่อที่ร่างกายเราจะสามารถ recover ได้ทัน ท้ายสุดนะครับเรายังควรจะต้องมีการปรับตารางการเล่นเวทเทรนนิ่งและการเล่นคาร์ดิโอให้เข้ากับเป้าหมายของเราด้วย นั่นคือถ้าเราจะแข่ง Spartan Race หรือวิ่งมาราธอนนะครับ เราควรโฟกัสไปที่การเล่นคาร์ดิโอมากกว่าเวทเทรนนิ่งเป็นต้น ตอนนี้เพื่อนๆเน้นไปที่การเล่นคาร์ดิโอหรือว่าเวทเทรนนิ่งมากกว่าครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการออกกำลังกายและการลดไขมันที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และภูมิใจภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ